ปุ่นปั่นหุ้นสร้างความเสียหาย สี่พัน กว่าล้านบาท ใช้วิธีหนีกบดานเข้ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วทำศัลยกรรมใบหน้า Face Off เปลี่ยนตัวเองใหม่ทั้งหมดเลย สุดท้ายถูกจับครับ นี่แหละฮะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่ง
ทีนี้มันเป็นโค้งๆนะเห็นนะ
อืม
ชาติสอบปากคำนายยาสุโอะ
ไฟเส้นเป็นสีว่า
ทัตสึบากิ อายุ หกสิบสอง ปี สัญชาติญี่ปุ่น หลังจากที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับตัวได้ที่บ้านพักย่านมหาชัยในจังหวัดสมุทรสาครหลังรับการประสานจากทูตตำรวจญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
มีหลักไหม มีหลักไหมอาจารย์ตรงเนี้ย
ให้ตามจับกุมตัวอาชญากรข้ามชาติรายสำคัญ คดีโกงหุ้นที่ประเทศญี่ปุ่นครับ นายยาสุโอะเนี่ยเป็นอดีตนักธุรกิจและก็ทนายความชื่อดังนะครับ เขาเคยทำงานที่บริษัท โอ เอช พี ซึ่งเป็นบริษัทผลิตเครื่องจักรรายใหญ่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ปั่นหุ้นในบริษัทของตัวเองในช่วงปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันห้า จากราคา สองแสน เยน พุ่งสูงไปถึง หนึ่งล้านสองแสน เยน แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งล้านห้าแสน เยนต่อหุ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอหุ้นขึ้นปุ๊บเขาก็เทขายออกมาหมดเลย สร้างความเสียหายต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่น คิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่พัน ล้านบาท ถือเป็นคดีประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นครับ ศาลญี่ปุ่นจับกุมสมาชิกร่วมแก๊งได้ทั้งหมดยกเว้นตาคนนี้ก็คือนายยาสุโอะหลบหนีเข้ามาอยู่ในไทยนานกว่า สิบเอ็ด ปี แล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ มีพัฒนาการของใบหน้าเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาก็คือผ่าตัดเปลี่ยนแปลงทั้งหมดหรือว่าเรียกว่า face off เพื่อที่จะหนีการจับกุมนั่นเองครับ แต่ว่าสุดท้ายนะฮะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็จับกุมได้ แล้วก็มีการยกเลิกหนังสือเดินทางของนายยาสุโอะที่มีการขอวีซ่าอยู่ต่อประเภทใช้ชีวิตบั้นปลายถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน แล้วก็ประสานทางการญี่ปุ่นเตรียมที่จะส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่ญี่ปุ่นต่อไปครับ
เธอเอา สองจุดเนี่ยนะ
ชนกัน
ชนกัน
มาดูสถานการณ์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะคนใน
เย็บได้ส่วนส่วนตัว
เออ
พื้นที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มากขึ้นที่สำคัญถ้าไปดู
แผ่นนอกก่อน เย็บแผ่นนอกก่อนใช่ไหมครู
ฮะ
ดัชนีความสุขของคนในพื้นที่ก็เพิ่มสูงขึ้น
เย็บตัวตัวเสื้อนอกอย่างเดียว
ตัวตัวนอกอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องไปนั่นมัน
ด้วย และเนี่ยแหละค่ะก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้
นะ
ได้ได้
ทางกองทัพตัดสินใจนะคะที่จะถอนกำลัง
เนาแล้วก็เย็บ รีดแยกไปจากกัน
ได้ได้
พลออกจากพื้นที่
เดี๋ยวก็จะเอา ให้ ซับ
Head and Shoulders ใหม่ สูตร Dry Action ช่วยขจัดรังแคปกป้องยาวนานและช่วยปรับสภาพหนังศีรษะให้สมดุลแล้วค่ะจากรังแค
ให้หางม้าเนี่ยมัน ลงไปร่องนี้แล้วก็เนาให้ร่องนี้ให้มัน ติดเลยนะฮะ
เนาหางมาติดตัวบ่าข้างบน
อ่ะ คือมาให้หางม้า
ตกล่อง
ไม่ให้หางม้ามันเคลื่อนตัวแล้วตอนนี้
และใกล้ชิดกับรังแคได้มากขึ้น
อืม
มันจะอยู่กับที่นี่ตรงนี้
Head and Shoulders ใหม่ เสริมสิ่งดีๆ แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัด
ใหม่ คอน เอ็กซ์ เอส Honey Lemon เม็ดเล็ก เย็น สดชื่น ใหม่ คอน เอ็กซ์ เอส Honey Lemon ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ออกไปเที่ยวยิ่งเจอมลภาวะหน้ายิ่งมันปล่อยไว้สิวกรูใหม่การ์นิเย่ Peel Active มัทฉะดีท็อกซ์โฟมผสานสารสกัดมัทฉะช่วยขจัดมลภาวะและความมัน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ผิวสะอาดลึกไม่สิวไม่มันได้สุดๆใหม่การ์นิเย่มัทฉะดีท็อกซ์โฟม
แล้วเมื่อกี้เอาช็อกช็อกแดงมาดิ
กระบวนการเก็บบรรจุน้ำผลไม้
จุด เนี่ยนะ
กรอบได้อย่างมีคุณภาพ ทิปโก้สิ่งที่ดีสำหรับคุณ ขอสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ถ้าหลักทรัพย์ที่เอามาค้ำมันไม่พอก็เหมือนมันค้ำที่มันสั้นทำยังไงแบงก์ก็ไม่
มาร์คให้มา
บสยช่วยค้ำให้ครับ
ชนกัน
ค้ำสบายเลยอนุมัติสิครับดีมาก
อันนี้
อย่าลืมให้บสยช่วยค้ำนะครับ
อืม
ความซนอาจทำร้ายผิวโดยไม่รู้ตัว ช่วยปกป้องผิวตั้งแต่วันนี้ด้วย Johnson New and Rice Lotion มีวิตามินและแร่ธาตุมากกว่าหนึ่งพันเท่าเพื่อหกสัญญาณผิวสุขภาพดี
อันนี้ก็ ทำนองเดียวกันนะ
ให้ผิวสวยอยู่กับเขาไปอีกนาน
แม่ แม่ทำอะไรอ่ะ เนี่ย รักๆของแม่เลยนะ ทั้งใจดี แล้วก็มีของวิเศษมากมาย
กระบอกน้ำสองสหาย กล่องแก้วถนอมอาหารแยกล่าง กระเป๋าแม่ลูก กล่องอเนกประสงค์ และที่นอนฝันดี
แล้วพ่อล่ะพ่อก็นะ
เราก็กาให้มันอยู่ตรงกับที่แนวบ่าของ
และเร็วขึ้นใช้เงินน้อยลงสิบสองตุลาคมนี้ที่เทสโก้โลตัส
เราเย็บรวมกันเมื่อกี้นี่นะ
เฮ้เร็วเร็วๆนะ ทุกคนรออยู่
โอเค รอแป๊บนึง แชมพูและครีมนวดผมรีจอยสูตรผมแห้งเร็ว ผมแห้งเร็วขึ้น นุ่มลื่นขึ้น จนคุณสัมผัสได้
โหเร็วจังเปลี่ยนแขนละ
รีจอยส์ผิวหย่อนคล้อย ริ้วรอยลึก ยิ่งนาน ยิ่งแก้ยาก แอนจัดการด้วย
L'Oreal Revitalift Derma Lift ด้วยสารอีลาสตินให้ริ้วรอยลึกดูตื้นผิวดูกระชับทั้ง
ตอนนี้ก็เอา สองจุดนี้นะฮะ
พลิก
แปดจุดและดู
ให้ตรงกันแล้วกันเย็บ
แอนและผู้หญิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
นะอีกข้างก็ทำ
ทำ
พอใจ
เหมือนกัน
เหมือนกันได้
รีไวท์ลิฟที่หนึ่งของ
ร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งความ
เดี๋ยวเรา เราตรงนี้
ซับใน
ปลอดภัย
เพื่อที่จะเกียนนะครับเกียน
พินไปข้างหลัง
โครงการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยช่องสามห้า
ซับใน
ล็อกไว้เหรอครู
เอ็ม
เราล็อกซับในกับตัวเสื้อติดกันไว้
สี่และเอ็น รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเพื่อถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่สามสิบเอ็ด
เรา
ริโอสองพันสิบหกจากประเทศบราซิล
มันกับตัวเสื้อติดไว้ แล้วตัวตัวที่เย็บติดก็คือพินไป
ตั้งแต่วันที่ห้าถึงยี่สิบเอ็ด
เอออัน
ข้างหลังให้หมดเลย
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เธอเธอเอานั่นมาบ้างก่อนนะ
เวลายี่สิบสามนาฬิกาถึง หก
แขน
เอาผ้าหางม้ามาไหม
นาฬิกา ล้อมรวมใจไทยเป็นหนึ่งเดียว
เอามา
เอามาเดี๋ยวทำปกเลย
เชียร์ทัพนักกีฬาไทยชิงชัยในมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ
แล้วแขนที่หลังเหรอครู
ฮะ
โลกจากประเทศบราซิล
แทนแขนไว้ที่หลัง
ลองลองเข้าปกเข้าปกก่อน
เอาปกไปก่อน
ยิงปืนมาทั้งหมด สิบเอ็ด ปีแล้ว ถ้าเราต้องการที่จะเข้ามาถึงจุดๆนี้ได้ ก็ต้องมีระเบียบวินัย มีความพยายามสู้กับใจตัวเองเป็นหลัก รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เราก็ต้องทำเต็มที่เพื่อชาติ
ซับในหางมา
ร่วมส่งแรงเชียร์ถึงทัพนักกีฬาไทย ด้วยการ แฮชแท็ก เชียร์ไทย Facebook Fanpage เชียร์ไทยสุดใจ เอ็ม คอท ไลน์ Official และ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เชียร์ไทยสุดใจเพื่อคว้าชัยในโอลิมปิก
เอาไว้ตรงนี้นะ
ได้ครับ
วนแห่เทียนพรรษาที่มีความยิ่งใหญ่ตระการตาและก็งดงามมากๆค่ะ คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะมีคำถามนะคะว่าแล้วขั้นตอนของการทำต้นเทียนพรรษาเขามีวิธีการทำอย่างไร ในวันนี้นุกก็เลยพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบที่นี่ค่ะ ศูนย์การเรียนเทียนพรรษาศรีประดู่จังหวัดอุบลรา ชธานีค่ะ คุณผู้ชมคะในงานเทศกาลเข้าพรรษาของแต่ละปีรวมถึงปีนี้ด้วยเนี่ยนะคะ ในนามของวัดศรีประดู่ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ก็จะส่งผลงานเข้าประกวดเข้าร่วมขบวนแห่ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับรางวัลแล้วหลายครั้งด้วยกันนะคะ และผู้ที่รังสรรค์ผลงานค่ะนั่นก็
ทางฝั่งซ้ายในโขงเข้ามาด้วยเพราะถึงประเพณีบุญเดือนแปด
ค่ะ
ปรับคอใหม่เหรอครู
จะให้ชาวบ้านทำเทียน เพื่อเป็นพุทธบูชาเพราะฉะนั้นเราก็เลยถือว่าดีมากครับ
เป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมนั่นเองแต่ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณครูคะนุ่นก็อยากทราบเนี่ยนะคะว่าขั้นตอนของการทำเทียนนะคะเขามีวิธีการทำยังไงอะคะ
ครับ ครับครับ ขั้นตอนนะครับคือเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีของเราจะมีอยู่สามประเภทหนึ่งประเภทเทียนโบราณนะครับสองเทียนประเภทติดพิมพ์สามเทียนแกะสลักครับ
ค่ะ
เทียนประเภทติดพิมพ์นี้จะมีกระบวนการต้มนะครับครับพอเสร็จแล้วเขาก็จะมามาพิมพ์พิมพ์นี้มีแบบพิมพ์เราจะใช้เป็นหินอ่อนหรือว่าหินสบู่นะครับแบบพิมพ์ปูนพอพิมพ์เสร็จนะครับแล้วก็จะมาให้แผนกแกะออกมาเสร็จแล้วเขาก็จะไปติดนะครับ
อื ม ค่ะอืม
อันนี้นี่คือผลิตภัณฑ์แบบง่ายๆนะครับ
ค่ะขั้นตอนไหนถือว่ายากสุดในการทำอะคะ
จะมีความสำคัญกันนะครับนะขั้นไหนมันยากกว่ากันอันไหนมันง่ายกว่ากันก็ไม่เชิงครับเราจะให้เข้ากันหมดนะครับ
อ๋อก็คือให้ความสำคัญในทุกขั้นตอนแต่ว่าผลงานจะออกมาสวยหรือว่าไม่สวยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคน
ครับ ครับ
คุณครูคะอย่างขบวนแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีในแต่ละปีเนี่ยนะคะต้องบอกว่าสวยทั้งนั้นเลยเขาใช้เวลาในการทำมากน้อยขนาดไหนนะคะ
บางต้นนะครับก็สองเดือนสามเดือนนะครับ
ค่ะ
กว่าจะออกแบบกว่าจะวางแผนนะครับกว่าใช้อุปกรณ์วัสดุต่างๆทยอยกันแล้วก็ทำกันนะครับ
ค่ะจุดมุ่งหมายก็คือถวายเป็นพุทธบูชานั่นเองแต่ว่าสิ่งที่ได้เป็นขวัญและกำลังใจก็คือเรื่องของรางวัลอย่างที่ผ่านมาของเราได้รับรางวัลอะไรบ้างแล้วอะคะ
เราได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับที่พระราชทานรางวัลให้แก่ต้นเทียนที่ชนะเลิศในการประกวดครับ
ค่ะ แล้วก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณด้วยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ได้
ครับ ครับ มุ่งเน้นที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ เด็กเยาวชนลูกหลานเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวไทยให้คงอยู่สืบไปครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจล่ะคะอยากจะมาเรียนรู้ที่นี่ต้องติดต่อเข้ามายังไงคะ
ติดต่อได้ทางกรมการท่องเที่ยวหรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ครับ
ค่ะหรือว่าจะติดต่อมาทางตรงกับศูนย์การเรียนเทียนพรรษาศรีประดู่แห่งนี้ก็ได้นะคะ
ครับครับ ครับได้ครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับการทำต้นเทียนพรรษาเนี่ยนะคะถือว่าเป็นทั้งภูมิปัญญาเป็นทั้งวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาสืบทอดกันนะคะแต่ในวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณคุณครูสมคิดมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณค่ะ
เอาเอาเข็มหมุดออกมาสักนั่นสิ
ครับ
หมดเวลาแล้วในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะและโรคที่เกิดจากยุงในประเทศไทยที่ยังคง